เราจะไปตามเสียงน้ำตกนะคะ ไปกันได้เลย ไป มันจะเป็นป่านะคะ เดินตรงๆในป่านะคะ เหมือนป่า เหมือนหลงทางในป่ากว้างใหญ่ไพศาลเลย ดูสิ เราจะไปดูนะคะ ดูสิ วันนี้เรา เดินเข้าไปในป่าโอ้ยฉันเห็นน้ำตกแล้วฉันเห็นน้ำตกแล้วคุณเพื่อนๆ ฉันเห็นน้ำตกแล้ว โหสวยงามมาก โอ้ นี่เสียงมันมาจากนี้ โอ้ ไม่ผิดหวังเลย แต่มันจะเป็นป่านะคะ โอ้โห สวยมากเลยขอมุมนี้หนึ่ง ขอมุมนี้ กว่าจะมาถึง เดี๋ยวมา โอ้โห อุ้ยตกซะเนาะ นะคะ โอ้ย เหมือนเรามาเที่ยวป่าเลย ธรรมชาติ สุดยอดทั้งวิเศษเลย มันเรามาเที่ยวป่าเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนนะคะ ถอดเสื้อแขนยาวก่อน น้ำตกสวยมากเลยพี่น้อง ดูสิ โห น่ามานะคะคุณเพื่อนๆบรรยากาศสุดยอดจ้ะ โหสุดยอดมากเลย เหมือนเรามาเที่ยวในกลางป่าเลยค่ะคุณเพื่อนๆเป็นสตอรี่ชีวิตหนึ่งนะคะ โอ้โห สุดยอด น้ำตกนะคะ มีต้นไม้ด้วยชึบชึบ ว้าว โหสวยมากเลย เดี๋ยวนะเนี่ยค่ะน้ำตกอยู่ตรงนี้ สวยมากเลย เสียงน้ำตกนะคะ ทางที่จะไป โอ้โห ดันด้นมาจนได้นะคะ โอ้ สวยมากเลย และแล้ว ทางที่เธอบินมานะคะ บินมาได้ งามจ้ะงาม ขอนั่งสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ สวยมากเลย นั่นไง น้ำตกนะคะ ตรงที่เข้ามานะคะ ถ้าจะปีนเข้ามาลำบากนะคะ คุณเพื่อน ดูค่ะ โอ้โห กว่าจะได้เข้ามานะคะ สุดยอดเลย โอ้โห สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามมากค่ะ คุ้มนะคะที่ได้เข้ามา คุ้มเด้อจ้ะที่ได้เข้ามา เย็น เข้ามาแล้วบ่อยากออกไปเลย ฮ้อน พอเข้ามาตรงนี้แล้วเย็นเย็น มา เรามาเล่นน้ำกัน ว้าว เย็นสบาย เย็นสบายมากเลย โอ้ย เข้ามาแล้วข้อยคิดยาก ข้อยจะออกไปได้บ่ ข้อยข้ามกระโดดมาตั้งว่าหลายอัน บัดพอกะ ข้อยจะออกไปเด้อพี่น้อง เจ้าเบิ่ง เบิ่งเส้นทางข้อยจะออกไป ข้อยบ่มีหมู่แล้วเด้อ ข้อยจะกลับบ้านแล้ว ข้อยจะออกที่นี่ เบิ่งทางข้อยกระโดดเข้ามาในน้ำตก ข้อยออกบ่ได้ ตอนข้อยมาข้อยคือดิ้นรนมาได้บ่ ตอนขาออกข้อยจะออกไปจั่งใด ข้อยจะกลับบ้านแล้วเด้อ น้ำไหลนะคะ นี่ขาเธอ ทางจะมานะคะ ข้อยมาได้จั่งใดพี่น้อง สองฝั่งทาง บัดข้อยจะเมือบ้านข้อยเมือบ่ได้ ข้อยมากลางน้ำตกแล้วข้อยออกบ่ได้ที่นี่ โอ้ยตาย ข้อยจะข้ามจั่งใดล่ะที่นี่ <laughs> ข้อยจะข้ามจั่งใดพี่น้อง